ครับต่อไปเป็นงานชิ้นสุดท้ายนะครับ ชิ้นที่ 8 เรื่องการเขียนภาพทิวทัศน์บก แล้วก็เป็นการเขียนจากการที่เราเอาองค์ประกอบจากงานทุกชิ้นที่เราเขียน มาประกอบเป็นภาพนี้เป็นภาพสุดท้ายนะครับ เมื่อนักเรียนร่างภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับ เริ่มต้นก็เป็นเรื่องของขั้นตอนในการเขียน เราจะเขียนส่วนที่เป็นท้องฟ้าก่อนนะครับ ใช้ท้องฟ้าเพียงแค่สีเดียวเหมือนกับในงานชิ้นที่ 1 เอามาใช้ในการเขียนท้องฟ้าภาพนี้นะครับ ก็ใช้ เทคนิคเปียกบนเปียกนะครับ เริ่มต้นจากการที่เรา ระบายน้ำลงมา ให้ทั่วจนถึงส่วนที่เป็นพื้นดินเลยครับ ระบายน้ำทับส่วนที่เป็นภูเขาออกมาด้วยก็ได้นะครับ ระบายให้ทั่วนะครับ จากนั้นก็ใช้สี น้ำเงินอุลตรามารีนมาเขียนเป็นก้อนเมฆเขียนเป็นท้องฟ้านะครับ ก็ เป็นเรื่องของ งานชิ้นที่1นะครับ เราฝึกงานชิ้นที่1มาแล้วก็เอามาเขียนในงานชิ้นนี้นะครับ ก็เขียนเป็นท้องฟ้าให้มันเข้มด้านบนนะครับจางด้านล่าง ต้องชุ่มนะครับ สีต้องเตรียมไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เนี่ย เมื่อนักเรียนร่างภาพไปแล้วนักเรียนก็จะเห็นว่า ตรงไหนเราลงสีตรงไหนไม่ควรลงเว้นไว้หรือถ้ามัน ไปโดนบ้างก็ไม่เป็นไรอย่างเช่นส่วนที่เป็นต้นไม้เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเติมไปใส่มันนะครับ แค่นี้นะครับนี่คือส่วนที่เป็นอากาศส่วนที่เป็นท้องฟ้า นี่คือสีในขั้นที่1ถ้าสมมตินักเรียนลงสีในขั้นที่1แล้วดูแล้วมันดูสวยแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มน้ำหนักของก้อนเมฆ เข้าไปอีกก็ไม่ต้องเพิ่มนะครับแต่ในกรณีนี้ครูอยากจะเพิ่มสักหน่อยนะครับ เวลาเรียนทำจริงๆนักเรียนก็ต้องสังเกตไปด้วยนะครับบางทีก็ไม่ต้องเพิ่มก็ได้นะฮะ ครูก็จะเพิ่มนิดหน่อย ก็อาจใช้วิธีการเอียงช่วยก็ได้นะครับ ยังเปียกอยู่ก็เอียงช่วยได้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ เวลาเรียนทำจริงๆนักเรียนเจอปัญหาแบบไหนอย่างไรจะแก้มันอย่างไรก็ คงบอกไม่ได้นะครับนักเรียนก็ต้องตัดสินใจเองว่าจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มมันดูสวยยังดูดียังนี่คือขั้นตอนที่1ครับเขียนส่วนที่เป็นท้องฟ้าก่อนนะฮะ จากนั้นก็รอให้มันหมาดๆหรือไม่รอหมาดเลยก็ได้ครับ เราเขียนส่วนที่เป็นภูเขาระยะไกลนะ อะไรที่อยู่ด้านหลัง ในภาพนี้ก็คืออากาศหรือท้องฟ้ามันอยู่หลังสุดนะครับก็เราก็ต้องเขียนก่อน แล้วก็ใช้สีที่บางเบาลงไปนะจากนั้นก็เขียนส่วนที่เป็นภูเขานะครับ ส่วนที่เป็นภูเขาก็ ครูจะใช้สีที่เข้มข้นขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่า ต้องการเพิ่มน้ำหนักของสี นะครับแต่ว่าการเขียนภูเขาในวันนี้เนื่องจากว่าด้านล่างมันเปียกอยู่ถ้ามันแห้งแล้วก็เอาน้ำมาลูบบริเวณนี้ครับบริเวณนี้ ถ้ามันแห้งแล้วก็เอาน้ำมาลูบใหม่นะครับ ไล่มาจากด้านบนก่อนนะครับ ป้ายมาจากด้านบน แล้วก็ปล่อยให้มันฟุ้งลงมาด้านล่างครับเนี่ยเราไม่ต้องไปเกลี่ยสี ไม่ต้องไปเกลี่ยสีให้มันเต็ม ด้านล่าง หรืออาจจะใช้สีที่มันอ่อนกว่าเราต้องการให้มันจางด้านล่างส่วนที่เป็นตีนภูเขานั่นเองนะครับ ถ้าสีมันเกินมาก็ใช้วิธีการเช็ดออกได้นะครับโอเคเห็นไหมครับ ตรงที่เป็นยอดภูเขามันจะเข้มแล้วก็จางมาด้านล่างปล่อยให้ขาวไปเลยครับส่วนนี้นะฮะ หรือถ้าคิดว่ามันยังเข้มไม่พอเราก็อาจจะเติมสีที่เข้มข้นขึ้น ซ้ำลงไปอีกก็ได้ส่วนที่เป็นภูเขานะครับ ตรงยอดภูอะไรพวกนี้ แต่ว่าพยายามอย่าไปเกลี่ยมันนะครับแค่เติมสีลงไปขณะที่มันเปียกอย่าพยายามไปเกลี่ยสีให้มันเรียบนะอ่ะทีนี้มาถึงภูเขาลูกที่สองที่มันซ้อนกันอยู่ตรงนี้ สังเกตว่า น้ำด้านล่างส่วนที่เป็นตีนภูเขาตรงนี้มันแห้งแล้วเนื่องจากครูเสียเวลาการระบายภูเขาลูกที่หนึ่งอยู่ เพราะนั้นเราก็เอาน้ำมาลูบเบาๆส่วนที่เป็นตีนภูเขาตรงนี้ได้ครับ ลูบไป ไม่จำเป็นต้องลากไปถึงตีนภูยอดภูเขานะครับไม่จำเป็นเพราะเราต้องการให้น้ำมันทำให้สีมันเจือจางด้านล่างนะครับ จากนั้นก็เขียนภูเขาลูกที่สอง สีก็ควรจะเข้มข้นขึ้นนะครับ เขียน ไป นะครับใส่ไป ปล่อยให้สีมันเจือจางด้านล่างให้มันบางๆด้านล่างให้มันสีมันจางลงด้านล่างนะครับ หรือถ้านักเรียนเผลอ ไปลงสีจนเต็มแล้วก็ใช้พู่กันจุ่มน้ำสะอาดลูบออกครับลูบสีออกด้านนี้สามารถลูบออกได้นะครับ แต่ต้องระวังลูบแล้วมันด่างนะครับ ครูเติมเอาสีที่เข้มข้นขึ้น เติมตรงยอดภู บางส่วนแค่ป้ายลงไปครับไม่จำเป็นต้องไปลากทั้งหมดนะครับ ส่วนไหนที่เราอยากเติมน้ำหนักความเข้มเราก็เติมลงไป ปล่อยให้สีมันฟุ้งของมันเอง ครับอันนี้ มันจะฟุ้งๆแตกๆไว้บ้างอย่างนี้ก็ปล่อยไปครับ แต่ว่าด้านล่างจะต้องให้ สีมันจางลง ถ้าจะเติมบริเวณยอดภูตรงนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับภูเขาในรูปนี้ เดี๋ยวจากนั้น เราก็จะมาเขียนต้นไม้ที่อยู่ตีนภูเขากันนะครับ ถ้าน้ำมันยังชุ่มอยู่ นักเรียนไม่อยากรอไม่อยากเสียเวลาก็ใช้พู่กันหมาดๆลูบน้ำออกครับ ลูบออกจะได้ไม่ต้องรอนานนะครับ ลูบออกได้ เดี๋ยวเราจะเขียนต้นไม้ ตีนภูเขากัน เราจะเขียนต้นไม้ตีนภูเขาเนี่ย จะต้องเขียนบนพื้นที่ของกระดาษที่มันหมาดๆอยู่นะครับอย่าไปเขียนตอนแห้งแล้วนะ ต้องเขียนในขณะที่ ตรงตีนภูตรงนี้มันหมาดๆอยู่ยังเปียกอยู่นั่นเองนะครับถ้ามันแห้งแล้วก็ต้องเอาน้ำมาลูบเบาๆ แล้วรอให้มันหมาดๆจากนั้นก็มาเขียนต้นไม้ที่อยู่ตีนภูเขานะครับ สีที่ใช้นะครับก็น้ำเงินผสมกับน้ำตาล แค่น้ำเงินผสมน้ำตาล แนะนำว่าควรจะเป็นน้ำตาลเข้มนะครับเพราะว่า สีก็ต้องเข้มข้นนิดนึงเพราะว่ากระดาษเราเปียกใช่ไหมครับสีก็ต้องผสมให้เข้มข้นนิดนึง ใช้สีน้ำตาลเข้ม สีน้ำตาลจะมี2เฉดสีคือสีน้ำตาลกับน้ำตาลเข้ม นะครับใช้น้ำเงินผสมกับน้ำตาลเข้ม แตะลงไปครับแตะไปอย่างนี้ แค่ใช้ปลายพู่กันแตะลงไปให้มันเป็นทรงพุ่มนั่นเอง เป็นพุ่มไม้ ที่อยู่ไกลๆก็ไม่จำเป็นจะต้องเท่ากันเดะหมด นะครับอาจจะมีเล็กบ้าง โตบ้าง เล็กบ้างโตบ้างอย่างนี้ครับ ใส่ไป ก็จะได้เป็นต้นไม้ที่อยู่ในระยะไกลตรงบริเวณตีนภูเขา อย่างตรงนี้ครูอาจจะลากเลยก็ได้นะครับแต่ก็เติมหน่อย เติมนิดๆหน่อยๆได้ครับ โอเค นี่คือภูเขาท้องฟ้าภูเขา ต้นไม้ในระยะไกลที่อยู่บริเวณตีนภูเขา นะฮะ ได้แล้วนะครับ เป็นพุ่มไม้เป็นต้นไม้ที่อยู่ ไกลๆนะครับ เนี่ยอย่างตรงนี้ครูไม่ลากปล่อยไว้อย่างนั้นตรงนี้ก็คือเหมือนกับว่าอันนี้มันอยู่ไกลกว่าส่วนนี้นั่นเองนะครับ ให้ได้ความรู้สึกอย่างนั้นโอเค ต่อไปก็มาเขียนส่วนของพื้นดินครับ ส่วนของพื้นดิน พื้นดินเราก็ฝึกเขียนมาแล้วในงานชิ้นที่ผ่านมานะครับ ฝึกเขียนมาแล้ว ที่ยังไม่ได้ลองเขียนก็คือต้นไม้ระยะไกลตัวนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้พื้นดินก็เริ่มต้นจากสีเหลืองเห็นไหมครับ ที่เราฝึกเขียนมา ใช้สีเหลือง สีเหลืองลงก่อน ทีนี้ ก็ ถ้ากลัวว่านักเรียนจะเขียนไม่ทันก็ใช้น้ำลูบเบาๆลงไปก่อนนะครับ แต่ก็ต้องระวังอย่าให้ไปโดน ทิวไม้ในระยะไกลนะครับ เดี๋ยวสีมันจะหลุดจะซึมออกมานะครับ ก็ต้องระวังนิดนึง โอเค ตอนนี้กระดาษเปียกแล้ว สีที่ใช้ก็ต้องเข้มข้นขึ้น เพราะว่ากระดาษเราเปียกใช่ไหมครับ ถ้าเอาสีเหลวๆมามันฟุ้งหายไปหมดมองไม่เห็น เอาสีเหลืองบวกน้ำตาลนิดนึงป้ายลงไป ครับ ส่วนที่เป็นโคนไม้ที่เราร่างไว้อย่างนี้เราอาจจะเว้นไว้หรือจะไป เผลอไประบายทับก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเราเขียนต้นไม้เนี่ยสีมันเข้มกว่าอยู่แล้วนะฮะ ก็ระบายลงไป เอาสีน้ำตาลมา ครับ ต่อด้วยสีน้ำตาล สีน้ำตาลมาไล่ต่อ ในขณะที่กระดาษเปียกๆอยู่นะครับ ถ้าแห้งแล้วเนี่ยสีมันจะไม่ซอฟเข้าหากันนะ เพราะนั้นต้องรีบทำสีต้องผสมไว้เรียบร้อยก่อนลงมือทำ จะใช้สีอะไรบ้างต้องผสมไว้เลยนะครับ โอเค จากนั้นก็น้ำตาลเข้มก็ใช้สีน้ำตาลผสมกับสีน้ำเงินนิดนึงนะครับ ผสมกับน้ำเงินนิดหนึ่งก็จะได้น้ำตาลเข้มๆ ระบายต่อครับ เราก็ฝึกเขียนมาแล้วแหละในตัวนี้ คือต้องรีบทำไม่งั้นสีมันแห้งก่อน นักเรียนจะไปแทรกกอหญ้าแทรกอะไรลงไปก็จะแทรกลำบากแล้ว สีก็จะ ไม่ฟุ้งไม่กระจายก็หากันแล้ว ถ้ามันแห้งก่อนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องวางแผนให้ดีตอนเขียน ต้องรีบนะความพร้อมในการจัดการในเรื่องของการผสมสีเตรียมไว้นี่ต้องเตรียมไว้นะครับ โอเค จากนั้น รอให้มันหมาดๆตรงไหนที่มันชุ่มน้ำอยู่ก็อย่าเพิ่งไปเติมสีนะครับแต่ว่าตรงไหนที่มันหมาดแล้วเราก็ไปเติมกอหญ้าเติมอะไรไปได้ใช้สีเขียวบวกน้ำตาลนิดนึงนะครับสีเขียวจะได้ไม่สดมาก แต่จริงๆนักเรียนไม่บวกน้ำตาลก็ได้เพราะว่าในกระดาษของเรานะ่ะมันมีสีน้ำตาลอยู่แล้วนะครับ ถ้ามันเปียกอยู่นักเรียนระบายสีเขียวลงไป มันก็จะวิ่งเข้าไปผสมกันเองนะครับ โอเค ไล่ส่วนที่เป็นพื้นดิน ข้างบนเนี่ยเราก็เอาสีเขียวเข้มๆด้านล่างพอข้างบนเราต้องการให้สีเขียวมันจางหน่อยเพราะมันไกลใช่ไหมฮะ อะไรที่อยู่ไกลเราก็จะเห็นไม่ชัดเห็นจางๆอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเอาสีเขียวบวกสีน้ำตาล เพิ่มสีน้ำตาลเข้าไปนิดนึงเพื่อให้สีมันจางลงนะฮะ มันจะได้ไม่เข้มข้นกว่าเดิมนะ ก็เว้นให้เห็นพื้นดินไว้บ้างนะครับอย่าไปใส่กอหญ้าอะไรทั้งหมด งั้นภาพของเราก็จะไม่สวยนะครับโอเคส่วนที่เป็นพื้นดินได้แล้วนะฮะ ได้แล้วได้ท้องฟ้าได้ภูเขาได้ต้นไม้ระยะไกลได้พื้นดินแล้วนะครับ ต่อไปก็ต้นไม้ ในระยะหน้า หรือต้นไม้ในระยะใกล้นะครับ เราก็ฝึกเขียนต้นไม้ไปแล้วนะต้นไม้เราก็ฝึกเขียนแล้ว ก็เริ่มต้นด้วย สีเหลืองไอ้สีเขียว สีเขียวผสมสีเหลืองนิดนึงจะได้สีเขียวอ่อนๆนะครับสีจะต้อง ไม่เข้มข้นมากนะครับสีจะต้อง ให้มีความ เหลวนะครับผสมน้ำให้เหลว แล้วแตะสีลงไปเนี่ยเวลาจิ้มเวลาแตะไปใช้ปลายพู่กันแตะนะครับ ให้มันมีช่องว่าง ของกระดาษอยู่ด้วยคือมีช่องพื้นที่ขาวอยู่ด้วย พยายามแตะสีลงไปให้ชุ่มให้สีมันกองอยู่บนกระดาษเลยเพราะว่ามันจะได้แห้งช้าลงครับ เราสามารถแทรกเอา สีอื่นมาแทรกมาต่อกันได้ถ้าเกิดว่าสีมันแห้งช้าลง แต่ถ้าระบายไปปั๊บแล้วสีมันแห้งเลยเนี่ยเราก็จะไปแทรกสี ที่2ที่3เนี่ยก็จะแทรกไม่ได้ละเพราะว่ามันแห้งซะก่อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจุ่มสีมาเยอะๆเลย แล้วก็ มาระบายลงไปแต้มลงไป ให้สีมันกองอยู่บนกระดาษเลยนะครับ อย่าลืมว่าให้มีช่องว่างแล้วก็พยายามสะกิดอย่างเนี้ยใช้ปลายพู่กันสะกิดให้มันเหมือนกับลักษณะของใบไม้ด้วยนะครับ นะอย่าดูเป็นก้อนนะ ตรงไหนมันเราคิดว่ามันจะแห้งก่อนก็เติมสีไปได้เลยครับสีชั้นที่1เนี่ย เติมไปได้เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนต้องผสมสีไว้เรียบร้อย พร้อมที่จะเขียนเลยเพราะถ้าผสมสีไว้ไม่เรียบร้อยเนี่ย นักเรียนก็จะไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นผสมไว้ก่อนเลย นี่คือสีชั้นที่หนึ่ง คิดน่าจะโอเคประมาณนี้นะครับ สีตรงไหนที่มันกองอยู่นักเรียนก็ไปเกลี่ยออกได้นะครับตรงไหนที่มันแห้งแล้วก็เติมได้ จากนั้นก็เอาสีที่สองสีที่มันเข้มกว่าเดิมมาแตะเข้าไปนะครับ ก็เอาสีเขียวผสมกับน้ำตาลครับเรียน น้ำตาลเนี่ยแนะนำว่าเป็นน้ำตาลเข้มนะ สีน้ำตาลเข้ม มันจะออกได้เขียวหม่นๆหน่อยนะครับ ทีนี้เวลาผสมเนี่ยเวลาเรียนผสมสีว่ามันจางหรือมันเหลวขนาดไหนหรือมันเข้มข้นขนาดไหนนี่ให้นักเรียนสังเกตดูภาพ ที่นักเรียนระบายสีลงไปในครั้งแรกเนี่ย ว่ามันมีความชุ่มของสีมากไหม ถ้าสีมันมีน้ำมีความชุ่มของสีอยู่เยอะเนี่ยการผสมสีที่สองก็ต้องให้เข้มข้นขึ้นนะครับ แตะลงไป ตรงไหนที่ต้องการให้มันมืด แตะลงไป ให้สีมันไปผสมกันเอง ปล่อยให้สีไปผสมกัน ก็จะได้น้ำหนักที่สอง แตะไปนิดๆหน่อยๆนะอย่าไปเติมทั้งหมดนะ ธรรมชาติของพุ่มไม้เนี่ย ด้านล่างของพุ่มไม้มันจะเข้มกว่าด้านบน ก็เหมือนกับใบไม้ครับ ใบไม้ใบข้างล่างก็จะเป็นใบแก่ข้างบนก็จะเป็นใบอ่อน นะครับเพราะฉะนั้นสีที่มันจางๆเนี่ยก็ควรจะอยู่ด้านบนของพุ่มไม้ สี เข้มๆก็ต้องอยู่ด้านล่าง นะครับ โอเค นี่คือสีที่สองได้แล้ว ตอนนี้ ต้นไม้ของครูพุ่มไม้ของครูมันชุ่มมากนะ ถ้าใครทำออกมาแล้วมันเกิดอาการอย่างนี้คือสีมันชุ่มเกินไปต้องรอนะครับรอให้สีมันหมาดๆก่อน หรือถ้าตรงไหนสีมันเยอะเกินไปนักเรียนก็อาจจะใช้วิธีการดูดสีออก ก็คือล้างพู่กันให้แห้งแล้วก็ เช็ดให้สะอาด นะครับเช็ดให้สะอาด เช็ดให้แห้งแล้วก็ดูดสีออกครับใช้ปลายพู่กันเนี่ยมาแตะ เอาสีออก มัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารอให้ น้ำสีพวกนี้มันแห้งเนี่ยมันต้องใช้เวลานานนะครับ ก็แตะออกนะพอ มันเปื้อนแล้วก็ไปล้างแล้วก็เช็ดให้แห้งแล้วก็มาดูดสีออก หรือสีตรงไหนที่นักเรียนคิดว่ามันเข้มเกินไปก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ครับนักเรียน คือใช้พู่กันหมาดๆมาเช็ดออก ซับสีออกดูสีออกตรงนี้ก็ได้เราจะได้ไม่ต้องรอนานนะครับโอเค จากนั้นก็เติมสีน้ำหนักที่มันเข้มขึ้นก็ใช้สีน้ำเงินผสมสี น้ำตาลหรือน้ำเงินผสมส้มก็ได้ครับ น้ำเงินผสมส้มก็ได้ เราก็จะได้สีเขียวที่มันเข้มขึ้น น้ำหนักสุดท้ายนะครับ ทีนี้เวลาผสมสีก็ผสมให้เข้มข้นหน่อยนะครับเพราะว่า พื้นที่ที่เราจะระบายมันเปียกอยู่ ถ้าสีเหลวเกินไปเดี๋ยวมันก็จะฟุ้งออกไปหมดนะฮะ เติมไป เพิ่มสีน้ำเงินอีกนิดนึงเพื่อให้มันดูเข้มนะครับ เติมไปตรงไหนเราต้องการให้เป็นเงามืดเราก็แตะๆลงไปนะครับ อย่างในภาพนี้ครูวางแผนให้แสงมันเข้าทางด้านนี้เพราะนั้นด้านนี้ต้องมืดด้านนี้ต้องมืดเพราะนั้นน้ำหนักเข้มครูจะพยายามเติม ทางฝั่งด้านขวามือนะครับ แล้วควรจะอยู่ด้านล่างครับเพราะถือว่าเป็นใบแก่หรือมันมีเงามาบังนั่นเองนะครับ โดนบังมันก็จะมืดนะฮะ โอเค เติมไปค่อยๆเติม ใช้ปลายพู่กัน ค่อยๆแตะแล้วก็พยายามสะกิด ตวัดอย่างนี้ครับให้มันได้อารมณ์ความรู้สึกของใบไม้ด้วย แทนที่จะได้ใบไม้ที่ดูแข็งๆให้ความรู้สึกว่ามันพลิ้วไหวได้ด้วยอะไรอย่างนี้ครับ เติมไป สีพวกนี้นักเรียนอาจจะเพิ่มได้เพิ่มน้ำตาล เพิ่มน้ำเงินเติมลงไปได้ครับเราเขียนไปถ้าเราไปใช้สีเดียวทั้งหมดเนี่ยบางทีมันดู ไม่เท่มันดูแข็งๆนะครับ เราอาจจะบวกน้ำตาลเขียนไปสักพักนึงบวกน้ำตาลเพิ่มเข้าไปหน่อย ก็ได้หรือต้องการให้มันเข้มขึ้นก็บวก สีน้ำเงินเข้าไป สีก็จะมืดขึ้นเข้มขึ้นถ้าต้องการให้จางลงก็บวกน้ำตาลเข้าไป ด้านล่างก็พยายามให้มืดๆนะครับ เนี่ยเราเลือกเติมบางจุดนะครับอย่าไปเติมมั่วไปหมดนะ ตรงไหนเรา ว่าให้ความรู้สึกว่ามันถูกบังอยู่เราก็เติมนะครับนิดๆหน่อยๆ นะครับ เพราะว่าสีที่เราใช้หลักๆก็คือ2สีแรกที่เราระบายลงไปตัวนี้เป็นการเก็บรายละเอียดของภาพนั่นเองนะครับ ให้น้ำหนักแสงเงาของภาพ แค่นี้ครับ ต้นไม้ นะคิดว่าน่าจะพอแล้วนะครับ จริงๆมันสามารถเก็บรายละเอียดได้เยอะกว่านี้ ให้ละเอียดยิบก็ได้แต่ว่าเราแค่นักเรียนเข้าใจวิธีการเขียนว่าเขียนอย่างไรจากนั้นใช้พู่กันเบอร์ที่เล็กลงถ้าใครมีพู่กันเบอร์12เบอร์เดียวก็ใช้ปลายพู่กันครับ ใช้สีน้ำตาลเข้มมาเขียนเป็นลำต้น จริงๆถ้าใครมีสีม่วงก็เอาสีม่วงมาผสมกับสีน้ำตาลเข้มหน่อยก็ได้ครับมันจะได้ออก สีใสๆขึ้นนะครับเขียนลำต้นลงไปเลย เขียนลำต้นลงไป ต้นของต้นไม้ตามที่เราร่างไว้ครับ ลากกิ่งลากอะไรให้เขา ใช้ปลายพู่กันเขียนนะครับ เนี่ยเราเติมไปได้ตรงไหนที่เราอยากให้เห็นต้นกิ่งไม้มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยเราเติมได้ จากนั้นผสมสีมันเข้มขึ้น สมมติสีน้ำตาลต้องการให้เข้มขึ้นก็เอาสีน้ำเงินบวกเข้าไปครับ ก็จะได้น้ำตาลที่เข้มขึ้น ไล่แสงไล่เงาให้เขานิดนึงนะครับ หรือต้องการจะเติมรายละเอียดยังไงก็ใส่ลงไป นะครับ โอเคครับ จริงๆในภาพนี้ เราสามารถเก็บรายละเอียดของต้นไม้ได้ให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้ครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนต้องการให้มันละเอียดมากน้อยขนาดไหน นะครับแต่ว่าในการสาธิตในตอนนี้ครูคิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียเวลาเยอะไป นะครับโอเคครับ งานชิ้นสุดท้ายนะ การเขียนทิวทัศน์บก โดยการเอาองค์ประกอบทั้งหมดที่นักเรียนฝึกเขียน มาใช้กับภาพนี้ครับ